เย
เอาละค้รับถึงเมนูสุดท้ายวันนี้นะครับท่านผู้ชม
สุดท้ายแล้วค่ะ
นี่ผมมีกล้วยหอม
อุ้ย กล้วยหอม
หอมไหม
<laughs>
ยังไม่หอมท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นกล้วยหามอยู่นะจริงๆแล้วท่านผู้ชมต้องใช้กล้วยสุกนะฮะแต่พอดี
ห่าม ค่ะ ค่ะ คิดว่ามันจะสุกวันนี้ใช่ไหม
ด้วยความเคารพท่านผู้ชมนะ ผู้ช่วยผมเขาเป็นห่วงเป็นใย
ว่า
ก็เอากล้วยเนี่ยไปแช่ในตู้เย็น มันก็เลยสุกช้าไปหน่อย
อืม อ๋อเอากล้วยแช่ตู้เย็นคือจะให้สุกช้าลงเหรอคะ
แต่ก็ไม่เป็นไร เวลาอยู่ในตู้เย็นมันก็จะสุกช้าลงถูกไหม
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นแต่ไม่เป็นไรก็ยัง พอได้อยู่
ใช้ได้ อ่ะ
ก็เมนูสุดท้ายผมจะทำเป็น เครปกล้วยหอม
เครปกล้วยหอม
ซึ่งก็จะเป็นเครปกล้วยหอมแบบพิเศษตามสไตล์ Chef Table เนาะ
special หน่อยค่ะ
ก็จะมีเครปมีกล้วยหอมมีสตรอเบอรี่นะครับตัวส่วนทำเครปเนี่ยนะแป้งเครปก็เป็นปกติ
อืม
นะเรามาทำแป้งเครปกันดีกว่า เด็กๆชอบหนึ่ง นะครับ ใช้ แป้งสาลีสัก200 กรัม นะ แล้วก็กรอง เห็นไหมเป็นท่านผู้ชมเขาเป็น200 กรัมกรองไปครับ เนยละลายสักนะครับ150ไข่5ใบ นะไข่ไก่5ใบ
ค่ะ
นมสด ครึ่งลิตรน้ำตาลแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับแล้วแต่ความชอบหวานน้อยหวานมากไม่ต้องกลัวเร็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 วเห็นไหม
อืม
ต้องร่อนหน่อย การที่ร่อนแป้ง มันต้องเอวอย่าแข็งมาก
ร่อนเอวใช่
เอวอย่าแข็งมากเวลาร่อน
โอเค
เอาจริงๆถ้าเกิดร่อนเอวแข็งเนี่ยมันก็จะหกเวลาเราเขาเคยฝัดข้าวไหม
เคยมันต้องแบบอย่างนี้
เห็นไหมถ้าเกิดฝัดข้าวแข็งๆนี้ได้ไหม
<laughs> กระเด็น
ได้ อ่ะ ไข่ใส่ไป
ห้าใบ
โบ๊ะ
ใช้มือคน
โบ๊ะ
เหรอคะ
นะ
ใช้มือคนหรือว่าใช้
ใช่ไหมฮะผมใช้ไข่ขาว2ไข่ทั้งฟอง2ไข่แดงอย่างเดียว3ฟอง
ตะกร้อ ไข่เต็มฟองสองใบใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไข่แดงอีกสาม
ใช่ แป้ง เอาละ
อ่า
เอาละ เอาเลยครับ
มือเหรอคะ
ได้เลย ไหนๆก็เมนูสุดท้าย นะท่านผู้ชม
เฮ้
ขยำปะ
ย
คนปะ นะครับ โดยใช้ ผมมีเกลือเล็กน้อยท่านผู้ชมมีเกลือเล็กน้อยนะครับแล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลทรายนะ คนไปเลยขยำ นะ อ่ะ ค่อยๆนวดเข้าไป น้ำตาลนิดหน่อย ครับ ผมใส่เกลือไปเรียบร้อยท่านผู้ชม ตอนนี้เนยละลายก็ อ่ะ นวดกัน บีบ ให้ ไม่ให้เป็นเม็ดยังเป็นเม็ดอยู่ไหม
เป็นค่ะ
นะ
เนี่ย
ก็เอาข้างๆด้วย นะท่านผู้ชม ช่วงเวลาที่ผมรออยู่ นะ เดี๋ยวผมติด ที่จะมาร่อนแผ่นเครป ได้ไหม ตัวนี้ ที่ ได้แล้ว นะ อ่ะ ค่อยๆ นะ ใช้นม
นี่คือ
เนยละลาย
เนยละลายแล้วใช่ไหม
เนยละลายแล้ว เนยละลายแล้ว
เนยละลายแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้ละ ท่านผู้ชม ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมารับช่วงต่อ ท่านผู้ชมครับตอนมารับช่วงต่อก็
เป็นการเทคโอเวอร์นะ
อะไรนะ
รับช่วงต่อ
Take over
ค่ะ
ก็ใส่ นมไป ท่านผู้ชมครับ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากัน เพราะนั้นจะได้แป้งเครปแหละท่านผู้ชม นะครับ ทีนี้ ใช้ถ้วยอีกใบหนึ่ง เพื่อที่จะ เทกรองมา ยกขึ้นสูงเลย นะท่านผู้ชมครับ เอาละ นั่นออกมา ถ้าผู้ชมได้กรอง จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องกรองอีกรอบหนึ่งบางครั้งเรานวดไม่เรียบร้อยนะฮะมันก็มี ความข้น
โอเค
ลักษณะเดียวกันตัวนี้เนี่ย ท่านผู้ชมก็จะได้แป้งเครป นะ ที่เราได้เตรียมไว้ นะครับ ตัวนี้ถึงตัวนี้แล้ว กระทะ จะพอดีพอดีนะครับเพราะนั้นเราก็ไม่ให้แรงเกินไปแล้วก็ เบาจนเกินไปนะครับ แป้งเครปที่เรา ต้องการได้ใช้เนย นะครับ ใช้เนยตัวนี้ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเช็ด ตัวกระทะแผ่นเครปได้ นะ เพื่อที่จะไม่ได้ให้
เนยเยอะเกินไป
มันเนยเยอะเกินไป ผู้ชม ซึ่งมาตัวที่เป็น เครปที่เราวางไว้แล้ว ดูแล้วง่ายๆไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายมาก ใช่ไหม
ใช
ง่าย่มากคุณผู้ชม เนาะอันนี้เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
จะแตกอีก
นะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมจะมาทำคาราเมลกล้วยหอมที่แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมาใส่แล้วก็ไปห่อกับแผ่นเครป นะ เอาเป็นว่าตัวนี้ขอแบ่ง ออกมาตรงนี้แล้วกัน จะแผ่นหนาไปนิดนึง นะ อันนี้ก็จะ ค่อนข้าง เร็วเห็นไหม
เฮ้ย
มีการท่านผู้ชม
แอบดื้อเล็กน้อย
นะ ก็จะมีการ ใช้โดยใช้ตัวที่เป็น ทิชชู่เนี่ยนะครับเติมกันหน่อยได้อ่ะลองไหม อ่ะลองชิ้นหนึ่ง อ่ะบอกยังไม่มั่นใจอีกนิดนึงอีกทีอ่ะเดี๋ยวคนก่อนนะครับแล้วก็ ใส่มาหนึ่งที่ เราค่อยละลายค่อยๆกลิ้งไปอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ง่ายไหม ง่ายมาก
ง่ายมาก
เอาละครับท่านผู้ชม
อร่อยมาก
ตัวนี้ที่ผมจะทำ ผมขออนุญาต ใช้ตัวถ้วยที่มีนมอยู่นี้เนี่ย นะครับ แล้วก็มี กล้วยหอม ที่ผม มีอยู่ นะวันนี้เป็นกล้วยหอมห่ำๆนิดนึง เพราะเนี่ยผม ผู้ชมเวลากล้วยหอมถ้าเกิดกล้วยหอมสุก ห่ามก็ดี เหมือนกัน ไม่ฝาดท่านผู้ชมแต่ไม่ได้หวานมาก
จะอมเปรี้ยวไหมคะ
ไม่มีเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ตัวนี้จะเหมาะสำหรับทำคาราเมลมากๆนะผมทำเครปก่อนทำเครปให้เสร็จแล้วใช้กระทะตัวนี้
อืม
นะ มันช่าง นะ มันช่างนุ่มนวล อะไร เพียงนั้น เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นะ เป็นไงบ้างครับตัวนี้เดี๋ยวเราเองก็ จะพลาดนะ อัพ หล่นไม่สวยทั้งทีนะ
ไม่ปรึกษา
แต่สีมันก็กรอบสวยเห็นไหม
โอเค
แล้วตัวนี้ผมก็จะมาเริ่มทำคาราเมล ของผมนะครับ แน่นอน กล้วยที่ผมทำคาราเมลไม่ได้ยากเลย ไม่ยากเลยท่านผู้ชม นะ ผม ท่านผู้ชม ผมฝานกล้วยแบบ ง่ายมากๆ
เป็นแว่นแว่น
เขาบอกว่าอะไรนะ กล้วยนี่รักษากลิ่นปากได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเชฟค่ะ เดี๋ยวเข้าลง
ได้ ลองดู
เอ้ย นี่
นะ ท่านผู้ชมสวยกว่าของผมเยอะแยะเลย นะผมว่าสวยมาก สวยขนาดนี้เอาไปหนึ่งที่ แต่อย่าเพิ่งนะฮะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะได้เพราะนั้นเนี่ยผมใช้ กระดาษทิชชู่สะอาดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ นะ เช็ดก้นกระทะอ่ะ make sure ได้เลยครับ ผมใช้กล้วย2ชิ้นแล้วกันนะครับ ก็คล่องเองฮะ ไอเรื่องร่อนเนี่ยมันง่าย ใช่ไหม ไอเรื่องร่อนหัดกันไม่ยาก ใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้โหดูดิ ท่านผู้ชม คนอะไรหั่นกล้วยยังเป็นรูปหัวใจ
โอ้โห in love เหรอคะ
อะไรเนี่ยอะไรจะขนาดนี้ เอาละ ตอนนี้ผมนำคาราเมลไป ใช้น้ำตาลให้ นะ ละลาย
นี่ได้ยังคะอีก
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราเอาชิ้นนั้น ชิ้นสุดท้าย แต่ท่านผู้ชม ผมว่าตัวเนี้ย ได้แล้วล่ะ ผมเอาตรงนี้เลยแล้วผมปิดไฟนี้ก่อน เพราะว่าผมต้องการทำคาราเมลอยู่นี่
อืมโอเค
แล้วห่อ
ค่ะ
ถูกไหม นี่มาดูกลับมาดูคาราเมลกันดีกว่าท่านผู้ชมครับ จะมีสีสวยสดใส นะครับพอได้คาราเมลแล้วท่านผู้ชม สูตรพิเศษของผมก็คือนี่
น้ำผึ้ง
นอกจากคาราเมลแล้วเนี่ย ผมยังทำคาราเมล น้ำผึ้งอีกด้วยท่านผู้ชมครับ พอเป็นคาราเมลแล้วผมใส่นี่เลยครับ ผมใส่เนยเข้าไป ท่านผู้ชมครับ ใส่เนยเข้าไปก่อน นะ ต้องลงนิดนึงนะได้เกิดคาราเมลแล้วใส่เนยเข้าไป เอากล้วยใส่เข้าไป
อ๋อ
นะ
หอมมากค่ะ
ท่านลองต้องระวังนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดนั้นทำคาราเมลถ้าเกิด ไฟเนี่ย control ไม่ดีมันก็จะไหม้ได้นะครับแน่นอนว่า
มันจะไหม้
เราต้องใช้ การ control ไฟค่อนข้างจะ ดีพอสมควร นะครับ แล้วเนยเนี่ยจะทำให้คาราเมลเชื่อม ท่านผู้ชมจะเห็นไหมฮะ นะ ตอนนี้เนี่ย ผม นอกจากเป็น คาราเมลของ น้ำตาลอย่างเดียวผมมีน้ำผึ้งด้วยนะครับแล้วตัวนี้ท่านผู้ชม ผมยังใส่ รัมไปด้วย นะ ใส่รัมไปด้วย นะ นอกจากนั้นท่านผู้ชมท้ายๆเนี่ย ผมยังจะใส่เบอร์รี่เข้าไป
สตรอเบอรี่นะคะ
ใช่ให้มีความเปรี้ยว นะให้มีสองรสชาติอยู่ข้างใน นะครับ นะ
อืม ก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะ
ใช่จะมีความหวานสองแบบ สองสไตล์ด้วยกันนะครับ เพราะนั้น ท่านผู้ชม นิดหนึ่งตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีเกลือเล็กน้อยท่านผู้ชมนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ ผู้ชมข้อดีของการใช้กล้วยห่ามก็ไม่ได้เละมากถ้าเกิดกล้วยถ้าเกิดสุกเกินไป
ค่ะ ก็อาจจะเละใช่ไหมคะ
จะเละเกินไป นะฮะ เอาละ ตอนนี้เราก็ต้อง แบ่งเลยครับท่านผู้ชม ผมต้องการแบ่งถ้าเกิดเสิร์ฟเป็นที่ๆอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดคาราเมลตัวนี้เราได้แล้ว นะท่านผู้ชม เราห่อตรงกลาง นะเสิร์ฟได้2วิธีด้วยกันเสิร์ฟนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อีกวิธีที่ตอนนี้ก็จะจัดเสิร์ฟก็คือ เอาแบบนี้เลยท่านผู้ชม ก็คือ ใช้ตัวที่เป็น ตัวเครปเนี่ย ท่านผู้ชมห่อ เห็นไหม ห่อเป็น เครปเลย
อืม
นะครับ
จะขาดไหมคะ
เอาละ ตัวนี้ ตัวที่เราจะต้องเสิร์ฟ ขาดไหมเอ่ย
ไม่ค่ะถ้าความ
ฮะ
ไม่ค่ะ
ขาดไหมท่านผู้ชมคว่ำงี้ ตรงกลาง เอาแม่นๆนะครับ1 2 3ท่านผู้ชมที่เหลือนะฮะ
สอง โอ้
เราเสิร์ฟข้างบนอีกนิดนึง ที่รู้ว่าเป็นกล้วย นะ แล้วก็ เบอร์รี่เล็กๆ
ถ้ามีวิปครีม
ไม่ต้องวิปครีมเลยท่านผู้ชม
อาย
ตัวนี้ เสิร์ฟร้อนๆไม่ต้องมีวิปครีมอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น แค่ นะครับ ตัวนี้เราโรยไป
โอ้โห
ท่านผู้ชม เราโรยไปอย่างนี้สุดท้ายท่านผู้ชมมีนิดเดียว ที่ต้องการที่จะ เสิร์ฟ นั่นก็คือ
ไอซิ่ง ใช่ไหมคะ อืม หอมมากน่าทานมากๆนี่คือกิจกรรมเข้าจังหวะ
นะท่านผู้ชมนี่แหละ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชม มีไอศครีมนิดนึงนะ ฮะ ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
มีไอศครีมนิดนึงแล้วผมก็รู้ว่านี่ผมต้องการหลอกเด็กไง
เป็นอ้าใช่ซินนามอน
นะครับ
เฮ้ยโหหอมมาก
นะ ท่านผู้ชม
ซินนามอนกับกล้วยหอมนี่เป็นอะไรที่แบบ
นะฮะมันอะไรที่เข้ากันมากแล้วมีน้ำผึ้งด้วยนะท่านผู้ชมง่ายๆอย่างเงี้ยเมนูกล้วยง่ายๆอย่างนี้เด็กชอบนะครับแล้วมีท่านผู้ชมสามารถวางไอศครีมไว้1ชิ้นนะ
ค่ะ
จะเป็นไอศครีมอะไรก็ได้โอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมกันเมนูสุดท้ายแล้วว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ
เฮ้ เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ มีการถือ
มีอาวุธแล้วด้วย
อ่ะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมอ่ะ มันต้อง
โอเค
อ่ะเชิญก่อนนะครับ
ได้ค่ะ มา
รอนิดนึงนะ
โหยร้อนๆ อืม แป้งนุ่มมาก แป้งนุ่มมากแล้วกล้วยคาราเมลค่ะก็มีความหอม แล้วก็แบบเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะเชฟไม่พูดเลยเห็นไหม อืม ชอบแป้งนุ่มมากค่ะ เอาว่าเมนูนี้ ต้องลองค่ะต้องลองทำ ง่ายมากๆ
ท่านผู้ชมขอโทษฮะ
<laughs>
ผมตัดไปเต็มๆเลยเดี๋ยวเอาละ
โอเค
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ก็ครบ3เมนูนะครับสำหรับเรื่องของกล้วยๆนะครับผมว่าก็นอกจากเมนูนี้ผมว่าทำอาหารได้เป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยทีเดียวนะฮะ
สามเมนูกล้วยๆ ใช่ค่ะได้เยอะมาก
แล้วก็มีประโยชน์มากนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะมี ผมว่า
วิตามินเยอะแยะเลยประโยชน์เยอะด้วยค่ะ
เยอะแยะมากมายนะครับเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้รายการ Chef Table
สุขภาพดีสร้างได้ค่ะ
ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับติดตามรับชมรายการของเราได้ทาง True Vision นะครับหรือ www.ramachannel.mahidol.ac.th นั่นเองครับ
ค่ะและยังมี facebook.com/ramachannel และ Instagram ramachannel24 นะคะและตอนนี้ยังมีแอปพลิเคชันอีกด้วยคุณผู้ชมนะคะสามารถเข้าไปที่ App Store นะคะ search คำว่า Rama Channel สามารถชมรายการของเราแบบสดๆหรือย้อนหลังแล้วก็ยังมีคลิปสุขภาพต่างๆอีกมากมายนะคะเพียงปลายนิ้วของคุณนั่นเองค่ะ
โอ้โห
และ
อุ่นใจ
อุ่นใจรามาใกล้คุณค่ะ
รามาใกล้คุณนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราสองคนนะครับผมกับน้องแนทก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ